สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาสูตรนี้ครับ ลาวพัฒนา3ตัวบนเป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งครับที่งวดที่ผ่านมานั้นก็ เข้าตัวกลับครับ ให้541เลขออก145ก็งวดนี้ก็มาตามกันต่ออีกงวดหนึ่งครับ ผมก็จะเตือนทุกๆท่านก่อนครับว่าการคำนวณแต่ละสูตรนั้นทุกสูตรต้องมีเข้ามีหลุดครับ ลาวพัฒนาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเข้ายาวๆนอกจากเราจะไปเจอสูตรที่ว่า เดินยาว แต่ว่าลาวพัฒนาเขา อยากออกเลขอะไรก็ออกครับ ถือว่าคำนวณยากอีกสูตรหนึ่งสำหรับลาวพัฒนา ถ้าเข้าก็คือเข้าเลย ก็งวดนี้ก็ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ ที่ว่าจะมาตามงวดนี้เป็นงวดแรกก็ตามน้อยๆครับ เพราะว่า สูตรนี้ผมก็ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะมาอีกไหม ก็ภาวนาว่าอยากให้เข้าอีกงวดหนึ่ง ก็ เอาไปพิจารณา ด้วยครับสำหรับสูตรนี้ เพราะว่าทุกคนก็ ต่างมีความหวังครับแต่ว่าการคำนวณผมก็คำนวณไปตามสูตร ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ สูตรนี้ก็เหมือนเดิมครับเราใช้เลข145ก่อน ตามด้วย559จะต้องเอา3ตัวบน มาไว้ข้างหน้าครับ ก็จะเริ่มจาก145แล้วก็ตามด้วย559 4 2ครั้งครับ ตามด้วยเลข5แล้วก็9 2ครั้งตามด้วยเลข9อีกทีหนึ่ง4 4 5แล้วก็9 9 9ครับ9 3ตัวเลย 8บวกอีก5ก็เป็น13 93ก็เป็น27 7 3 7ก็ได้0 0 7ก็ได้7ครับ ในทีนี้ก็7แล้วก็นับมาครับ7แล้วก็9 9แล้วก็1ฉะนั้นผมก็จะจับเหมือนเดิมแบบนี้ครับ แต่งวดที่ผ่านมาเขาออกกลับแบบนี้ครับ1 4 5ก็จะมี2ตัวเนี่ยครับ ก็คือหลักๆก็คือจะเริ่มจาก70ก่อน ก็จะตามด้วยเลขตัวไหนก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับว่าจะมีตัวไหนชน เริ่มจาก0แล้วก็2 3 6 7แล้วก็9 0 2ได้2ครับ3 6ได้9 7 9ก็ได้6จะได้2 9 6เอา2บวก9บวก6ตรงนี้อีกทีนึงครับ2บวก9ก็เป็น11 9บวก6เป็น15นี่ครับก็จะได้15แล้วก็บวกกันลงมาอีกทีครับ ก็จะได้เลข6ถ้าดูตามนี้แล้ว เลขที่ชนกันก็มีเลขตัวเดียวครับ เลข1อีก งวดที่ผ่านมาก็ชนที่เลข1ก็จะมีเลขอยู่คู่เดียวครับงวดนี้ก็คู่เดียวอีก ก็ขอให้มาอีกงวดหนึ่งครับ สำหรับ สูตรนี้ ผมก็จะจับเหมือนเดิมครับก็คือ701แต่ว่างวดนี้ผมอาจจะ เอาตัวนี้เพิ่ม ลดแต้มเพิ่มแต้มไปตัวหนึ่งครับขอ2ชุดแล้วกัน กันเข้ามา ก็จะเป็น791เนี่ยครับ แต่หลักๆก็คือ701 ก็จะเป็น01 91 แต่ถ้าได้ชุดเดียวก็คือ701ครับ ก็ ลองกลับตัวเลขดู งวดที่ผ่านมาให้541งวดนี้ก็ลองเป็น107ดู ก็ลองดูครับ ก็สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เพราะว่าลาวพัฒนาทุกท่านก็รู้ว่า เขาไม่ค่อยเข้า หลายงวดติด ถ้าจะมาอย่างน้อยๆก็จะมาเหมือนกับที่ผมบอกไปงวดที่แล้วถ้าสูตรที่ไหนที่มันน้อยงวดเนี่ย งวดที่3นี่มักจะมา แต่งวดที่4นี่ผมก็ไม่รู้ครับก็ ภาวนาขอให้เขาจับแล้วมาตรงกับเลขของเราก็พอตัวไหนก็ได้ครับขอให้มา3ตัวเนี่ยจะเป็นโต๊ดก็ได้ ขอให้มาครับ วันจันทร์วันนี้ ก็เอาไปเป็นแนวทางครับสำหรับสูตรนี้ แคปหน้าจอไว้ครับก็ท่านใดที่อาจจะ เสี่ยงดวงเป็นงวดแรกก็น้อยๆครับ เอาที่ งบเราสบายใจก็พออย่าไปเล่นหนักครับ เพราะว่าการพนันไม่มีใครให้ทำให้ใครร่ำรวยครับ เอาที่เรา สบายใจครับนิดๆหน่อยๆก็พอครับ ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน เดี๋ยวผมจะเอาสูตรอื่นมาสรุปให้ครับ ก็จะมาเริ่มจากสูตรนี้ก่อน แคปหน้าจอเสร็จแล้วไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาสูตรอื่นมาสรุปให้ท่านได้รับชม ก็ เริ่มจากสูตรนี้ครับสูตรนี้ผมก็คำนวณให้ท่านรับชมไปเสร็จเรียบร้อยก็ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาเขาเข้า3ตัวข้างบนนี่นะครับ1 4 5เขาเข้าอย่างเงี้ย แต่สูตรนี้ผมกลัวงวดนี้เขาจะเว้นตรงนี้ แล้วก็มาออกฝั่งนี้ แต่งวดนี้งวดที่ผ่านมาเขาเข้า91แล้วเข้า3ตัวตรงนี้ด้วย ก็สูตรนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันครับ เลขวิ่งตัวนี้ถือว่า ก็ยังมาอยู่ตลอดครับนะครับที่ผมให้งวดนี้ก็คือ7กับ0หลักร้อยมี7กับ0งวดที่ผ่านมานั้นหลักร้อยเป็นเลข1ครับแต่ว่าเลข5ไปอยู่หลักหน่วย อันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ ท่านก็ลองวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ผมว่าเลขวิ่งเข้ามาดีมากเลย เลขวิ่งมาดีครับ อันนี้เป็นงวดที่8ครับ7งวดหลุดไปงวดเดียว หลังจากนั้นก็เข้าต่อเนื่องมาตลอดสำหรับสูตรนี้ สำหรับเลขวิ่งนี่ถือว่า เป็นสูตรที่แม่นอีกสูตรนึงครับเลขวิ่งสูตรนี้ เนี่ยครับผมจับไว้ให้ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้สูตรเดิมของเราก็คือสูตร เลขวิ่งและก็สูตรหลักร้อยครับงวดที่ผ่านมาเข้ามานะครับหลักร้อยนะครับเลข1เพราะว่าออกไปที่145ให้7กับ1งวดนี้ก็ยัง7กับ1เหมือนเดิมครับ ก็จะมาชนกับสูตรนี้ที่ได้เลข7นี่ครับ สูตรนี้ได้เลข7แล้วสูตรนี้ก็ได้เลข7อีก ก็เอาไปเป็นแนวทางครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับ ก็ ให้ชั่งใจไว้มั่งครับ เพราะว่าลาวพัฒนานี่ผมถือว่าคำนวณยากเหมือนกัน ก็คือค่าเข้ามาก็คือปังอีกรอบหนึ่งครับสำหรับสูตรนี้ ก็ภาวนาขอให้เข้าขอให้มาอีกงวดหนึ่งครับ จะได้มีเงินมีทองกลับบ้านกันครับ เอาตามกำลังที่เรามีนะครับอย่าเล่นมากครับ เพราะว่าตัวเลขครับไม่มีใครรู้ครับว่าเลขจะออกอะไร ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับวันนี้ครับวันจันทร์ครับขอให้สุขสดใสครับ จันทร์รับทรัพย์ครับ ส่วนชุดสรุป นี่ครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมสรุปไว้ให้ท่านก็ เอาชุดนี้ชุดเดียวก็พอ นี่ครับ หรือไม่ก็อีก2สูตรที่ผมได้ลงให้ไว้ แต่นี้ผมดึงออกมาให้แบบนี้ครับ ที่ผมสรุปออกมาให้ ก็ข้างบนให้9กับ7ข้างล่างผมให้ตัวเนี้ยตัวเดียวครับ หลักร้อยมี1 2 7เอาไปเป็นแนวทางครับ ทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ3สูตรที่ผมได้ลงไป ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับที่ต้องมา3ตัวตรงๆอีกงวดนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ